ไม่รู้แล้วจะปวดฉี่ไง
ท่านใดที่ยังไม่มีบัตรเข้าชมนะครับสามารถซื้อได้ที่บูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับตอนนี้บัตรใกล้หมดแล้วนะฮะ
ชมพูไหมคะชมพูไหม ชมพูมากนมนะนมชมพูไม่ชอบขายนมชมพูนะคะขายอีกขายอีก ชามะนาวชานมชานม อันนี้สั่งเป็นเมนูอะไรคะ
เออเหมือนนะ ลูกลูกอ้วนอ้วน
ประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนบอลท่านใดที่ ซื้อบัตรผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์แล้วได้เป็น คิว อาร์ Code มานะครับ ท่านสามารถนำ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะฮะสแกนเข้างานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแลกบัตรแข็งนะครับผม คิว อาร์ Code ที่ท่านได้จากไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมในการซื้อบัตรออนไลน์ สามารถใช้ตัวนี้ในการเข้างานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแลกบัตรแข็งนะครับ วันนี้ทางเข้างานเปิดเพียงประตูเดียวนะครับผมก็คือตรงที่ด้านขวามือของท่านนะฮะเดินผ่านบูธกิจกรรมทั้งหมดไปจะพบประตูเข้างานนะครับไม่ว่าท่านจะนั่งโซนไหนนะครับเข้างานไปก่อนเลยนะครับ
มีบัตรยังครับมีบัตรยัง
คิว อาร์ Code สแกนเข้างานได้เลยนะครับผม ส่วนลูกค้าที่ซื้อบัตรผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับแล้วได้เป็น ข้อมูลในการยืนยันนะฮะสามารถเอาไอข้อมูลการยืนยันในการชำระเงินตัวนี้ครับเป็นแลกบัตรได้เลยแต่ถ้าใครได้เป็น คิว อาร์ Code แล้วสามารถใช้ คิว อาร์ Code เข้างานได้เลยครับผม
ขายได้นะคะมีบัตรยาง
มีบัตรยังพี่มีบัตรยังพี่ มีบัตรยังน้องมีบัตรยัง
ไม่ทำเขาไม่ชอบ
ฝนตกเลยฝนตก
เป็นน้าแอฟเลย
เพราะเพย์ได้
เพราะว่ามันจะบวกกัน
พรุ่งนี้
ก็ทราบสุด
ที่บิ๊กซี เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้
Right, I got you.